สวัสดี เอฟ ซี ช่องปักหมุดทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แอดขอบอกว่า เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือไบโพล่าหรือ เกี่ยวกับ สภาวะทางอารมณ์แปรปรวนนะคะก็ขอให้ งดฟังคลิปนี้ ซงแจริมนักแสดง Queen Woo เสียชีวิตพบจดหมายลาในที่เกิดเหตุยาวหลายหน้ากระดาษ เกาหลีสูญเสียนักแสดงฝีมือดี ซงแจริมเจ้าของผลงานเรื่อง Queen Woo The Moon Embracing the Sun ที่จากโลกนี้ไปในวัยเพียง สามสิบเก้า ปี วงการบันเทิงเกาหลีใต้พบความสูญเสียอีกครั้งใหญ่เมื่อ ซงแจริม นักแสดงชายวัย สามสิบเก้า ปี ที่มีผลงานภาพยนตร์และซีรีส์ชื่อดังหลายเรื่องเช่น Queen Woo The Moon Embracing the Sun ถูกพบเสียชีวิตที่บ้านพักพร้อมจดหมายลายาวสองหน้ากระดาษ เอ สี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีแซงดองแถลงว่าเขาถูกพบเสียชีวิตที่บ้านพักในกรุงโซล เบื้องต้นทางตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการเสียชีวิต แต่ไม่พบหลักฐานที่น่าสงสัย ขณะที่ เอเชียอะคาเดมี่รายงานว่าเพื่อนที่มีนัดรับประทานอาหารกลางวันกับซงแจริม เป็นผู้พบร่างไร้วิญญาณของเขา ซึ่งใกล้กันนั้นก็มีจดหมายความยาวสองหน้ากระดาษที่เจ้าตัวเป็นคนเขียนและวางเอาไว้ จากหลักฐานดังกล่าวทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่านักแสดงวัย สามสิบเก้า ปีอาจปลิดชีพตนเอง เพราะนอกจากจดหมายฉบับนี้แล้ว แซจุงริมยังเขียนข้อความใน บี ไอ โอ บัญชีอินสตาแกรมเอาไว้ว่าจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวไกล และก็ไม่มีการอัปเดตใดๆ มาเป็นเวลา สี่สิบเอ็ด สัปดาห์แล้ว ขณะที่บัญชี X ของเขาก็หยุดความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซงแจริมเกิดเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันมีอายุ สามสิบเก้า ปี เขาแจ้งเกิดในวงการซีรีส์ The Moon Embracing the Sun ทางช่อง เอ็ม บี ซี ในปี สองพันสิบสอง กับบทบาทองครักษ์อุน ซึ่งดังมากๆ หลังจากนั้นซงแจริมก็มีผลงานซีรีส์ชื่อดังให้เล่นอีกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Inspiring Generation หรือ Two Weeks Unkind Ladies Queen Woo รวมถึงหนังใหญ่อย่าง Grand Prix หรือ The และ The Suspect และ Breed เป็นต้น ผลงานล่าสุดของซงแจริมก็คือละครเวทีแนวมิวสิคัลเรื่อง La Rose des Violettes ที่เขาเพิ่งแสดงไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง ทั้งนี้หากเสพข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตหรือการฆ่าตัวตายแล้วเกิดอาการหดหู่ซึมเศร้า เสียใจมากเกินผิดปกติ มีข้อแนะนำให้โทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรืออย่างน้อยก็พาตัวเองออกจากการรับรู้ข่าวดังกล่าวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ